สวัสดีครับ ผมกริดเองครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod เอฟ เอ็น เอฟ ที่มีชื่อว่า Zardy นั่นเองนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไอหัวฟักทองนั่นเองนะครับผม มาดูตัวละครกันดีกว่านะครับ ตัวละครนี้ปรากฏในเกมที่มีชื่อว่า Zardy maze นั่นเองนะครับผม เป็นเกมใน Steam นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆได้เลยนะครับ ตัวละครนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดย SwankyBox นั่นเองนะครับ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือผู้สร้างเกม Zardy maze นั่นเองนะครับ และเมื่อไม่นานมานี้เขานั้นก็ได้มีโปรเจกต์ที่จะเอา Zardy เข้าไปในเกม เอฟ เอ็น เอฟ โดยเขานั้นก็ได้ร่วมมือกับ สอง ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผม หนึ่ง Rozebud เป็นผู้แต่งเพลงนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีผลงานด้วยนะครับ คือเขาเป็นคนแต่งเพลง mod Witty และ mod Tricky นั่นเองนะครับ และคนที่ สอง ก็คือ Kade Dev หรือ Kade Dev หรือเปล่าวะ ผมไม่รู้เหมือนกันมันอ่านได้ สอง ชื่อเลยนะ แต่ผมจะเรียกว่า Kade Dev ก็แล้วกันนะครับ เป็นผู้เขียนโค้ดนะครับผม ซึ่งเขาก็มีผลงานมาแล้วนะครับ ผลงานของเขาก็คือ mod Witty mod Tricky และ mod Hex นั่นเองนะครับ เรื่องเพลงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Rozebud เนี่ยก็แต่งเพลงอะไรดีหมดนะครับ ส่วนความยากเนี่ยก็ให้เท่าๆกับ Witty นะครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ส่วนลิงก์อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในใต้ description กดได้กดเลยครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ